อย่าลืมโทรหากูนะ
ได้จ้า
คิดถึงมึงนะ
เออถ้ามีเหรียญเดี๋ยวโทรไป
ได้เลยเพื่อน
เออเออ
รักมึงรักมึง
โชคดี
เออ
เพื่อนสนิทกันเลย
หม่อมฉันเออเพิ่งจะเจออะไร
เอ้ยไอ้ผง กินข้าวกินปลาบ้างนะเพื่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวฮะ
เป็นห่วงมึงจะหลับจะตื่นก็คิดถึงมึง
เออ
โชคดีนะผงนะ
โชคดี
ไปเพื่อน
แล้ว
ผมเพิ่งจะเจอ
ให้อยู่ด้วยกันเลยไหม
อะ
แล้วห่วงขนาดนี้
เฮ้ยไอ้ผงมึง
อะไร
คิดถึงมึงไง
เออ
มึงให้กูไปได้ยัง
กูรู้แล้ว
เออ
เดี๋ยวไปตัดผมให้ในเมืองเออเจอกัน
อ่ะได้ได้ได้
กระหม่อมฉัน
ไม่
อะไร มึงไปสักทีเถอะไป
เอาเจ้าของรถพอพึ่งยอยักษ์แปดสามหกสามนครราชสีมา
ขยับรถ
ขยับรถด้วยครับ
เออ
แปดสามหกแปดด้วยครับ
ขอเดชะ อยู่ไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ
มา ตอนนี้เพื่อนเขาได้ยศกันหมดแล้วในผงเนี่ยดูแล้วก็คงจะอยาก ได้ยศเหมือนกับเขาใช่ไหม
อยากได้พระเจ้าค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยจะให้ยศพิเศษกับนายผงเลย
ยศ
ใหญ่กว่าเพื่อนๆอีก
จริงหรือเปล่า
ตั้งใจแล้วกัน
ถึงว่ามันไปก่อนเลย
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน
รอสแต็กไปแล้วเมื่อกี้
ขอโทษทีเจ็บหรือเปล่า
พูดภาษาอังกฤษได้คำเลย
ว่า
Good afternoon
กูอัตนูนสวัสดีตอนบ่ายมาเกี่ยวอะไร มันนูน เป็นไง
สีทองสีทองตายแล้ว
หัวแตกหรือไง
สีทองตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว สีทองอะไรอ่ะในผง
เห็บหมา
เอ้า
สีทอ
เห็บหมามาอยู่บนหัวแล้วได้ไง
ง กำลังกินเลือดอยู่ดีๆ
โอ้โหใจบุญ เดี๋ยวก่อนเนี่ยเห็บหมาเนี่ยมันมาอยู่บนหัวแล้วได้ยังไงแปลกมากเลย
ก็มันอยู่กับหมาแหละพระเจ้าค่ะแล้วทีนี้ก็ผมฉันก็เลี้ยงหมาไง เป็นคนรักสัตว์รักธรรมชาติเลี้ยงหมาโดยตัวหนึ่งพระเจ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อเลี้ยงหมา
มันก็มาอยู่บนหัวใช่ไหมคะ
แสดงว่ารักกันมากเลยสิ
รักกัน
นอนก็นอนด้วยกัน
นอนกับหมาพระเจ้าค่ะ
มีลูกกี่ตัวแล้ว
สี่ตัวไม่มี
มีลูกด้วยเหรอ
หมาตัวผู้
อ๋อ อ่ะขอโทษที ไปโดนหัวได้ยังไงเนี่ย ทำไมนะ จะวางไว้ที่ไหล่ หมดยังล่ะ
เหลือทุ่งเศรษฐีอีกตัวนึง
ป่านนี้ไม่รู้วิ่งให้พลาดไปหมดแล้ว ตั้งใจนะ ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน
เออ มันจะเฉาะเลยไง
จะวางตรงนี้ จะขอมอบยศให้กับนายผงเป็นมหาเล็กติดสอยห้อยตามเรานับตั้งแต่วันนี้ไป นะไปซะ
ขอเดชะ
ว่าไง
จะติดก็ให้ติดไปเลยไม่ต้องห้อยได้ไหม
ทำไมเล่า
ก็แบบว่า พระองค์เนี่ยชอบเล่นวอลเลย์ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพระองค์น่ะ ไปกระโดดตรงนั้นตีตรงนี้ไปรับบอลตรงนั้นแล้วกระหม่อมชั้นห้อยอยู่เนี่ยไม่แขว่งตายเลยไง
ไอ้ผงเข้าใจผิดแล้ว มหาดเล็กติดสอยห้อยตามในที่นี้เราหมายความว่าไม่ว่าเราจะเสด็จไปที่ใดจะมีนายผงติดตามไปอย่างใกล้ชิดทุกที่ทุกเวลาเลย
อ๋อพระเจ้าค่ะ
พอใจแล้วใช่ไหม
พอใจ
เราขอปรึกษาอะไรหน่อยสิมันจะมีวิธีใดบ้างที่ทำให้เราเดินทางเข้าสู่แผ่นดินโรงวิสัยเพื่อไปแต่งงานกับพระคู่มั่นขวัญชนกโดยปลอดภัย นี่เป็นแผ่นดินเสรภูมิแผ่นดินของเราแท้ๆยังมีโจรมาดักฆ่าเราได้ถ้าหากว่าเราไม่คิดปลอมตัวหรือไม่คิดที่จะทำอะไรเลยคงจะลำบาก
อ๋อ หม่อมฉันคิดว่าถ้าจะเดินทางให้ปลอดภัยเนี่ยเราต้องปลอมตัวพระเจ้าค่ะ
ปลอมตัว แต่เราจะปลอมตัวเป็นอะไรกันดีล่ะในผง
ปลอมตัวก็ให้ให้ได้ผลประโยชน์ด้วยนี่เราก็ปลอมเป็นขอทานพระเจ้าค่ะ
เป็นขอทาน
อือ
ผลประโยชน์ตรงไหน
ผลประโยชน์ตรงที่ว่าเราปลอมเป็นขอทานเนี่ยเราขอทานไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยตามทางเนี่ยก็ต้องมีคนให้มั่งไม่ให้มั่งกว่าจะถึงอีกเมืองนึงเนี่ยก็ได้หลายหมื่นอยู่นะพระเจ้าค่ะ
ก็น่าสนดีเหมือนกันถ้างั้นเราไปกันเลยนะ
พระเจ้าค่ะ
เราสองคนเดินทาง เดินทางไม่ได้ช้า เข้าสู่เมืองพระเจ้าอาง เดชอุดม
การเป็นเจ้าไปไหนมาไหนก็ต้องมีบทปิดบัง ยามที่ข้าพเจ้าปลอมตัวท่านจะต้องอยู่ใกล้ๆข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วอย่าทำให้ใครเขาจับได้นะว่าเราทั้งสองนะปลอมตัวพระเจ้าค่ะ แต่ตอนนี้นี่เจ้าต้องตามข้าพเจ้ามาใกล้ๆพระเจ้าค่ะ ขอให้หม่อมฉันได้เป็นเจ้าสักครั้งได้ไหมได้สิพระเจ้าค่ะ